สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม ไปสิมาตามแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อช่างกันต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 1 งวดวันที่ 1 กันยา 2568 เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วของพ่อช่างก็ได้แต่แค่เสียวเนาะพี่น้องเนาะ ได้แต่แค่เสียว มีแต่ 26 เนาะพี่น้อง เลขมันออก 63 ซะเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขหมู่เพิ่นก็เข้าแต่เลขวิ่งพี่น้อง เลขวิ่งนี่เข้า 6 เด้อพี่น้อง เข้า 6 บนล่างเลยล่ะ สายวิ่งสายแล่นนี่บ่ผิดหวังดอกเนาะพี่น้องเนาะ สายวิ่งสายแล่นน่ะ มา 6 บน 6 ล่างเลยล่ะ ของหมู่เพิ่น ของหมู่ช่างคม เอา เข้าไปรับไปชม เข้าไปเบิ่งนำกัน
โอเค เอาหาใส่เรียบร้อย ไป
เอาแม่นั่งรถว่าเป็นหยัง เอาพ่อช่างสวัสดีครับผม สวัสดี
ครับ สวัสดีครับผม
โอ้ นั่งขาด
ครับ
เลิกงาน เลิกงานตั้งโดน
ดีได้เลิกแต่เว็น
มื้อนี้เลิกแต่เว็นบ่
ครับ ครับ บ่ทันได้ดอก 5 โมงครึ่งพอดี ทุกเทื่อนี่ ห้วย ส่ำนี้ลางเทื่อหาแต่เลิกจากหน้างานก็มี เพิ่นหัวหน้าสิไปตลาดคือกัน ก็เลยเลิกแต่เว็น
ก็เลยฟ้าวเลิก
ครับ ผมก็เลยไปตลาดเด้ โอ้ จั่งมา
ของพ่อช่างได้แต่แค่เสียวเนาะ <laughs> เลี้ยว 63
ครับผม
โอ้ย
หลุดไป
62 พวกนี้เนาะ
เรียกว่าเลขวินมานำกันทั้งหมด
เนาะ
567
เออ เลขวินของพ่อช่างมานำกันดี บ่ว่าลาวบ่ว่าไทย นี่นะ 6226 นี่เป็น 62 ก็บ่เป็น
ครับผม
61 ก็บ่เป็น
ถ้าเลขวินมานำกันนี่บ่
อันนี้บ่ได้ซื้อหลายตัวเด้ นี่ซื้อแต่เลขหมู่เพิ่น เลขพ่อช่างบ่ได้ซื้อดิ ซื้อแต่เลขหมู่นี่ เห็นบ่
เห็น
มาละไปนี่
มาแล้วครับผม
มาแล้วเห็นบ่
ครับ
เห็นบ่ พอวิ่งบนล่างแม่นบ่
ครับผม
ได้ทั้งบนทั้งล่างเด้ แต่ว่าจับคู่งวดนี้หลุดเนาะ
ครับผม
งวดเบิ่งนึง งวดเบิ่งหนึ่งหั่นตัวใดก็ 50 บ่ เข้า 50 ตรงเด้
งวดก่อน 50
เข้า 50 ตรงเด้
ครับผม
งวดนี้เข้าเลขวิ่งก็บ่ผิดหวังนี่พ่อช่าง
ครับ
สายวิ่งสายแล่นได้บนได้ล่างเด้อ
ครับผม
เลขวิ่งตัวเดียวนี่เก่งอยู่เด้ เลขวิ่งตัวเดียวเข้านี่เก่งอยู่เด้
ครับ
แม่นบ่
ผมว่าสิจับใส่กับลับผมแล้ว 63
โอ้ย
ผมมักซื่อๆ
อันนี้เลขลับพ่อช่างนี่สิมาง่ายบ่นี่
อันนี้ยังได้ครับ
โค้งสุดท้ายบ่ หรือว่าจังใดเลขลับนี่
ครับผม ลับนี่คือโค้งสุดท้าย
โอ้ โค้งสุดท้ายเพิ่นจังสิให้มา
ครับผม
เพิ่นจังสิได้มา
ครับผม
พี่น้องเฮาก็ถ้าได้กดติดตามไว้
ครับ
กดติดตามไว้สิบ่ได้พลาด สายวิ่งก็เลยเพิ่นก็ให้บนล่างคือกันเนาะ เพิ่นให้บนล่าง มาเสียดายแต่ตัวนี้เลยนี่
ไว้
จังได๋ไปปีนเป้า
ปีนให้ผมได้ละปีนเอง
พ่อช่างคือบ่อ่านบอกว่าระวัง 9 กับ 6
ผมละปีน 36 นี่
เอาคือว่าจั่งซั่น
ผมมาว่าผมใส่ 9 โลด
โอ้ย
ที่จริงมัน 03 36 ตัวจริงมันน่ะ ผมว่ามันบ่งาม
เอ้า คือบ่เขียนใส่ข้างใต้ซั่น
บ่เขียนครับ
อันคันว่ามาปีนเอง
มันสิหลายพุด
โอ้
ปีนเองเลยผม
โอ้ย มันก็บ่แม่น
แต่ว่าผมประมาทผมเองว่ะ ย้านแต่เอฟซีได้เงินเท่านั้น
เนาะ เอา
นั่งคุยกันกับหมู่ยายอยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเฮากดติดตามไว้เด้อ เลขลับยังบ่มาเด้อ พ่อสร้างว่ายังบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามไว้เด้อ สิบ่ได้พลาด
ลับยังไม่มาครับ มาแต่เลขเพี้ยน
คันบ่กดติดตามนี่สิบอก มีเอฟซี เอฟซีอุบล เอฟซีสารคาม คือบ่เห็นเลขลงมีที่มาลงไปแต่ว่านนี่ หาบ่พ้อว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นโทรมาตามนะ
ครับ มันก็อยากหายากอยู่แล้ว มัน
เพราะว่าลงเลขลาวหลาย
หลายคลิป นี่ของพ่อสร้างนะครับผม
เออ เอาของพ่อสร้างก่อน
งวดนี้วิ่งไปที่ 4 กับ 5
เอาแต่เนาะ
โอ้ย ผมว่ามันสิตาย
เอาเห็ดบ่เดี๋ยวนี้ คือมาโอบาดโอเบีย แดดกะแดด โอบาดโอเบีย โอ้ แดดมื้อนี้นี่สุดยอดเลย
บ่ตกบ่ได้เกิดได้เขา บ่ตกอีก
คันตกกะเล็งคักโพด คันตกก็ได้ คันตกกะตกเล็ง
ตกจนตาย
เออ คันตกกะตกเอาอันอุบาทอุเบียจนท่วมเขา
ห้องสิเลี้ยงด้วยบัดนี้
วิ่ง 4 กับ 5
ครับผม
งวดพวกนี้มันคือดังแฮงแท้ 58 นี่สิมางวดนี้บ่ คือมาแฮงแท้
มาคักอีหลีเด้เนาะ
จักคักบ่คักแล้ว แล่นหาตาเป็นวอก็ซื้อบ่ได้ ลอตเตอรี่ก็เลย ไปสามอำเภอก็ยังบ่มีอยู่เลข 85
ไอ้งวดนี้ก็สิเน้นแต่ตัวดังๆ โลด
โอ้ย เลขมันมาดังตั้งหัวปีแท้แล้วนี่
อ้าว 58 59 นี่แหล้ว
โอ้ บ่แม่นดัง 50 ตัว
บ่ครับ 50 ตัวรอง คืนนี้ก็ฝันว่าหัวหน้าเก่า หัวหน้าเก่าก็พาไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ล่ะ
เอา คันว่าหัวหน้าเก่านี่
ครับ
คือห้าขีด ห้าขีด
ไอ้
ห้าท่อนแล้วซั่น
ก็ได้ขึ้นรถเพิ่นล่ะ ทะเบียนรถเพิ่น 885 ทะเบียนรถเพิ่น แต่ว่าก็สิลงอยู่
เลขฝัน
ครับ
เลขฝันนี่ 885 ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเพิ่น
เออ ทะเบียนรถ 885
ครับผม
มันก็ตัวเดียวกันตัว 8558
นั่นละ ไอ้ทะเบียนรถไอ้
เออ ลูกพี่
ของไอ้หัวหน้าเก่าอยู่กรุงเทพฯ
พ่อสร้างคือมัก 5 วะ อันนี้มัก อันนี้มัก 4
ครับผม ชอบไปที่ 5
ใกล้กัน
บ่ ของผมมัก 47
ครับผม
เอ้า เลขคือว่าเลขหมู่มานำ
หมู่ก็เล่มใหม่ตัว
หั่นล่ะ ก็เดี๋ยวค่อยอ่านใส่กัน
บ่
เออ ก็เดี๋ยวค่อยอ่านควบกัน ตะหนังก็ยังสายควบ
บ่
บ่เห็นว่าเขาประกาศสองเรื่องควบยังว่าอยู่เด้
จักแล้วว่าได้สิสายเท่าไรเรื่อง
เดี๋ยวค่อยสายทีละเรื่อง นี่ก็วางไว้ข้างๆ นี่ล่ะ
เพื่อนให้มา อันนี้เพิ่นก็ดีดี ว่าแต่โทรไปเพิ่นก็ฟ้าวคำนวณให้โลด
บ่แพงแม่นบ่ บ่หวงบ่แพง บ่มีกัก เอาตัวเดียวไปก่อนติ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจังมาเอาอีก บ่ว่าบ่
บ่ว่าเลยครับ สำหรับ
คือให้ทีเดียวจบเลย
ทีเดียวจบแล้วก็บ่ต้องอันนี้
<coughs> บ่ต้องลีลา บ่ลีลาแล้วก็บ่มีกัก เอ้า คือวิ่ง 6 ตัวเก่า
จักแล้ว
งวดมื้อหนึ่งก็ 6 นี่นี่
เพิ่นก็ให้มาจังซี่เนาะ ผมก็จักสิว่าจังได๋
โอ้ ตามเพิ่น เพิ่นให้จังใด ห้ามเปลี่ยนแปลงของเพิ่นเด้อบาดนี้
ว้าย บ่เปลี่ยนแล้ว
อย่าเปลี่ยนแปลงเด้อ นี่ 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 เห็นบ่ สายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังนี่ ของหมู่เพิ่นนี่ 6 ตัวเดียวมาบนมาล่างเลย สายวิ่งงวดนี้ก็ยังได้ 6 อีก โอ้ อันนี้เลขฝันพ่อสร้างไปเขียนไว้พุ่นบ่
ครับผม มันยังอันนี้มันเต็มแล้ว
เออ วันที่ 1
ตัวทอสร้าง
เอ้า มันจังปนอิ่มแม่
อิ่มแม่นบ่
มันจังปนอิ่ม ตัวน้อยเลย มันเฮ็ดแจ่วมันบ่แซ่บ
บ่เด้ สำหรับผู้เฒ่า
แม่นแม่น เอาตัวใหญ่ๆ จังซี่แล้วอย่าไปเอาตัวน้อย พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นว่าอันเพิ่นว่าอัน คือยังของพ่ออัน คือของพ่อเซียนกุดจิกนั่น เอฟซีคอมเมนต์มาหลาย เพิ่นคือเขียนตัวน้อยแท้ว่าซั่น ก็แม่นอีหลี ก็บ่ว่าบ่เถียง แต่ว่าลาวก็เขียนตัวน้อยอีหลี
ซุงวดพ่อสร้างเน้น งวดนี้พ่อสร้างบ่เน้น
โอ้
ของหมู่
โอ้ ของหมู่นี่บ่นี่
<laughs> ทุกเที่ยกับพ่อสร้างละขีดเอาเอง บอกตรงๆ เลย
โอ้ เอาพ่อสร้างอ่านบัดนี้
ครับผม
เอาพี่น้องฟังเอา
เอาของพ่อสร้างก่อนนะครับผม
เอา
ของพ่อสร้างเอาวิ่ง 4 กับ 5 บนล่างเหมือนเดิมครับผม ผมชอบไปที่ 5 4 ตัวรอง
แต่ว่าส่วนพ่อเพชรนี่มัก 4 แฮงๆ เด้อบอกให้
ครับผม
บอกพี่น้องเฮา เออ มักนำ
จับคู่ก็มี 48 49 40 58 59 50 ผมชอบไปที่ 58 59 แต่ชอบหลัก 4 ก็มี 49 40 ครับผม สำหรับชุดสองตัว ชุดสามตัวผมชอบไปที่ 158 049 เป็นตัวรอง เพราะว่าสูตรสามตัวผมมัน ได้ 049 กับ 158 ครับผม สำหรับไอ้รัฐบาลไทยของพ่อสร้าง ถ้าหาจองลอตเตอรี่ก็มี 58 59 คือสิมัก 49 40 จังซี่ได้ครับผม หรือมื้อแลงสิเอาไปจัดรัฐบาลลาวก็ได้ครับผม ส่วนมากมาเอาสิมักไปลาวก่อน
มักไปลาวนี่
ครับผม
เอารัฐบาลไทยนี่ละ
เห็นบ่งวดนั้นมาครับ พวกเจ้ามาเอาก็ไปลาวเลย 59
แม่นอยู่
เออ ไอ้สำหรับหมู่ผมเพิ่นก็วิ่ง 6 เม็ดเดียว เพิ่นก็ย้ำผมมาตลอดแล้วว่า ถ้าได้มาแล้วก็เอาปล่อยเพิ่นโลด ถ้าเพิ่นมาอย่าไปแพงไว้ แม่นสิถืกบ่ถืกก็ปล่อยเพิ่นก็สิปล่อยให้คือเก่า
คันบ่มักเพิ่นจับคู่นี่ เฮาหามาติด 6 เลยเนาะ พ่อสร้างเนาะ
ครับผม
หามาติดเลขวิ่งของเพิ่นได้เลย
ครับผม
เพราะว่างวดวันที่ 1 สิงหาเพิ่นเข้า 50 นั่นบ่
ครับผม
เข้า 50 บาดนี้ 16 บาดนี้เพิ่นมาจับคู่บ่เข้าเด้ นี่เห็นบ่
ครับ
เออ เพิ่นจับคู่บ่เข้า
เพิ่นก็จับ เพิ่นยังมัก 1 กับ 2 เพิ่นว่า
เออ เลขติด เพิ่นมัก 1 กับ 2
เลขติดเพิ่น
นั่นน่ะ
เพิ่นก็จับคู่ให้ 62 กับ 61 อันนี้ก็เป็นเลขฝันพ่อสร้างนะครับ ว่าหัวหน้าเก่ามารับไปทำงาน ทะเบียนรถเพิ่นก็ 885 สำหรับไอ้เลขฝันผม
เลขฝันเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะฝันต่องวดนี่ล่ะมันแม่น เห็นบ่งวดนั่น
ครับ
เห็นบ่งวดเขาจ้างไปดำนามันออก 50 เห็นบ่เขาจ้างไปดำนามื้อละ
ครับ
500
ครับ
นั่นล่ะพ่อสร้างฝันต่องวดนั่น
อันนี้ก็เพิ่งฝันเมื่อคืนนี่
เออ นั่นล่ะ คันฝันต่องวดนี่ล่ะแม่น มันสิมาเตะดากเตะก้นบัดนี้ล่ะ 8558
ครับผม เอาพี่น้อง กันอยู่นี่ครับอันนี้
เออ นั่นล่ะ มันตัวเดียวกันนั่นล่ะนะ อ่ะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา
ครับผม
ก็คือพ่อสร้างเพิ่นบอกล่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็
ครับ
คือหาลอตเตอรี่เนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
เออ
ครับ
เอาจะไป บ่มักก็ เออ
เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งไป
เนาะ เออ อันคันบ่มักเฮาก็เบิ่งผ่านๆไปเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง
ครับผม
อ่ะ พ่อสร้างขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม